พี่ชื่อปิยวรรณเสือหลง เป็นแม่บ้านทำงานอยู่ตึก VPAC เข้างาน 6:30 นแล้วก็เข้าแล้วก็ไปเอากุญแจที่ตึกหอศิลป์มาเปิดที่ตึกนี้ แล้วก็เอากุญแจในห้องไปเปิดตามห้อง แล้วก็ทำความสะอาด เช็ดกวาดถู อยู่ชั้น2กับชั้น3ทำทุกห้องเลยค่ะ มันไม่เหนื่อยอ่ะ แต่มันร้อน มันไม่เหนื่อย แต่ถ้าทำเรื่อยๆมันไม่เหนื่อย แต่วันนี้พี่รีบ <laughs> พี่รีบมันก็เลยแบบ แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันไม่เหนื่อยนะ ใช่ มันก็เป็นเหมือนงานบ้านที่เราทำบ้านเราเนี่ยแหละ ตึกนี้ก็มี3ชั้น พี่พลอยก็ทำอยู่ชั้น2กับชั้น3มีป้าอยู่ชั้น1แล้วก็มีลุงทำเกี่ยวกับคนสวนอะไรเงี้ย เวลาทำงานเสร็จแล้วต้องเดินไปตึกหอศิลป์ต้องไปถามหัวหน้าว่ามีอะไรให้ช่วยไหม มีงานให้ช่วยไหม เขาบอกว่าโอ้พี่พลอยหนักเอาการอยู่นะ
เออน้องมาเก็บงานว่ายังไงดีแหละ
คือทุกห้อง step คือเริ่มแรกก็คือเช็ดปาดถูน้องว่าโอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยพลอยทำเร็วมากเลยเขาบอก ถ้าไม่มีเราก็กลับมาตึกเรา แล้วก็มาทำเช็ดกระจกเช็ดอะไร ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 11:40 พี่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อกิน ใช่พี่ไม่ได้เอามากินที่นี่ เอาข้าวไปกินกับพี่สาวตรงนั้น ตึก50ตรงนั้นก็มีศาลานั่งอยู่หน้าตึก50นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย บ่ายโมงกลับมาเข้างานแล้วก็ดันฝุ่น ค่ะดันฝุ่นเสร็จแล้วก็เอาผ้าที่ดันฝุ่นมาซักมาตาก แล้วก็นั่งรอเวลาเลิกงาน4 โมงเวลาเหนื่อยอะไรก็พักเวลาอะไรเงี้ยก็มานั่งพักพัดลมอะไรเงี้ยพักเป็นชั่วครั้งชั่วคราวค่ะค่าเวลา ที่ทำอยู่เทศบาลเมืองแสนสุขเป็นแม่บ้านเหมือนกันทำมา8 เดือนต่างกันมากเลยค่ะนู่นหนักมากแล้วต้องไปตั้งแต่ตี 5:30คือต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ออกตี 5ออกจากบ้านแล้วถึงนู่นตี 5:20เพราะว่าที่นู่นกับที่นี่มันแตกต่างกันที่นู่นอ่ะคือถ้าเจ้าหน้าที่มาแล้วมันเข้าทำไม่ได้แล้วคือเราต้องเสร็จ 7:30คือเราต้องเสร็จพี่ก็แบบเหมือนมันละเหมือนมันเหนื่อยมันล้ามันไงไม่รู้อ่ะก็เลยต้องหาอะไรก็พอดีเจอเพื่อนที่นี่พอดีอาจารย์ตั้มเขารู้จักกับเพื่อนพี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็เลยถามว่าสนใจมาทำไหมพี่ก็แบบรีบเลย รีบเลย พี่เพิ่งมาได้2 เดือนเอง พี่ยังมีความรู้สึกแบบ อบอุ่นอ่ะพี่เคยอยู่ตึกอื่นมาก่อนเนี่ยพอไม่ค่อยคุยกันด้วยแต่พอมาทำที่นี่อู้น้องนักศึกษาดีมากเลยอ่ะสวัสดีค่ะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยตลอดอาจารย์เขาก็ดีเจ้าหน้าที่ก็ดี เหมือนกับว่าเขาไม่ได้รังเกียจเราทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนร่วมงานก็ดีหัวหน้าก็ดีใจดีทุกคนเลยเวลาเลิกงาน4 โมงก็ต้องไปเซ็นชื่อที่ตึก อยากบอกว่าทำงานที่นี่ดีมากเลยเขาเป็นกันเองมากเหมือนกับแบบว่าเป็นพี่น้องกัน perfect มาก